สวัสดีค่ะ พบกับปลูกกับป้าทาง Thanika Channel นะคะ วันนี้จะพามาตัดกล้วย หนึ่งเครือค่ะ กล้วยต้นนี้อายุประมาณ เก้า เดือนนะคะ ก็ออกลูกให้กินแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้จนกระทั่งลูกเต่งนะคะ เต่งไม่ไม่มีขอบนะคะ ลูกเรียบเนียนเปลือกเรียบเนียนดีนะคะ เราก็จะทำการตัดลงมานะคะ กล้วยต้นนี้สูงมากนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เอามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็หวานอร่อยมากนะคะ นี่เราตัดลงมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าใช้บันไดตัดเหลือแต่ตอของเครือแล้วนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าได้กี่หวีเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดหวี สอง สี่ หก แปด สิบ อ่ะ สิบหวีนะคะ นี่นะคะ สุกคาต้นคาเครือกันเลยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดเทียบกับนิ้วดูนะคะ อ่ะ หนึ่งนิ้ว โอ้โห ต่างกันมาก สองนิ้วยังไม่หุ้มนะคะ สามนิ้วค่ะ กล้วยหนึ่งลูก เอ่อ มีขนาด สามนิ้ว สามนิ้วมือนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก สมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวก็จะแบ่งปันไปกับบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ แล้วก็จะเอาไปฝากคุณตาคุณยาย แล้วก็คนที่รู้จักนะคะ กล้วยปลอดสารพิษ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ปลูกกับป้า Thanika Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ